สวัสดีครับ วันนี้รายการลุงจ่าพาไป ก็จะแชร์ประสบการณ์ ในการเดินทางกลับเมืองไทย โดยเอาตัวเราเอง เป็นการแสดงเลยนะครับ ในโครงการ phuket sandbox ผมก็คิดว่าคงจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้กลับเมืองไทย เพื่อนๆหลายคนก็ บอกว่าเอ๊ะไม่น่ากลับช่วงนี้เลยเมืองไทย โรคระบาดโควิดมันเยอะ ทำไงได้ล่ะครับเมืองไทยก็คือ มาตุภูมิของผม ผมก็ต้องการไปหาญาติพี่น้อง ถึงจะอันตรายขนาดไหนเราก็จะ ฝ่าฟันไป ครับลุงจ่าก็ ในทริปนี้ลุงจ่าก็จะเอาตัวเองเข้า ไปในประสบการณ์นั้นฮะถามว่าผมฉีดวัคซีนแล้วหรือยังครับผมฉีดวัคซีนแล้วครับ วัคซีนที่มันมีหลายชนิดแต่เราก็ได้ฉีด ชนิดที่ว่า ป้องกันโควิดได้บ้างนะฮะก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะฮะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็เป็นวัคซีนชนิดหนึ่งซึ่งในสหรัฐอเมริกาก็ได้ฉีดให้กับประชากรเยอะ เยอะมากๆครับตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเองประชากรก็ ออกมา พบปะสังสรรค์กันโดยไม่ไม่ต้องใส่แมสแล้วนะ แต่ก็จะมีบ้างในบางโอกาสที่เราอยู่ในที่สาธารณะเยอะๆนี่แหละครับ ผมกำลังจะเดินทางออกไปได้สักพักหนึ่งอันนี้ก็เป็นถ่ายเราถ่ายทำออก ที่หน้าบ้านเราเลยนะครับ อันนี้ครับยานพาหนะที่จะพาเราไปครับ วันนี้ ครับวันนี้อากาศแจ่มใสดีนะครับผมก็คิดว่าอยากจะไป ครับ ครับลุงจ่าพาไปก็จะพาท่านไปสนามบินในนครลอสแอนเจลิส อ่าอีก อ่าข้างหน้านี่นะครับ คิดว่าคงจะเจอกัน ครับมัน ผมก็ได้ทำ เกี่ยวกับเอกสารต่างๆเพื่อจะกลับเมืองไทยเป็นการขอกับสถานทูตนะฮะต้องขออนุญาตเข้านะฮะเข้าเมืองไทย ครับ การในในการนี้เราก็ต้อง ติดต่อทางสถานทูตเพื่อขออ่า ขออนุญาตเขาเรียกอ่า ซี โอ อี ครับผมก็จะต้องไปขอเข้าไปในทางอินเทอร์เน็ตเพื่อขอเลขหกหลัก แล้วก็ก่อนอื่นเราก็จะต้องไปเสียค่า ตรวจโควิด ก่อน สามครั้งที่เมืองไทยนะฮะ แล้ว ใบจองโรงแรมซึ่งเสียเงินจริงนะฮะเขาถึงจะออกใบ ซี โอ อี ให้ คิดแล้วก็ อ่าลำบากพอสมควร และผมเองก็ยังไม่ทราบว่า phuket sandbox เป็นยังไงครับครับงานนี้เราจะพาท่านไปชมด้วยกันครับถ้าไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ นี่ก็เป็น ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปสภาพอากาศครับช่วงนี้ช่วงเย็นนะครับ สภาพอากาศก็ พอดูได้ครับ นี่แหละครับทางที่เราจะขับรถไปสนามบินครับ ทางไปสนามบินนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักเราก็จะขึ้นบนฟรีเวย์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเป็นทางทางธรรมดาไปก่อน นี่แหละครับความความเป็นอยู่ใน อเมริกาครับ ผู้คนก็จะไม่ค่อยใส่หน้ากากกันแล้วนะครับเพราะว่าประชากรที่นี่ได้ฉีด วัคซีน ส่วนมากเลยนะครับ แต่ก็มีบ้างนะฮะ ตั้งแต่วันชาติก็คือวันที่สี่กรกฎาคม ก็เป็นวันประกาศว่าไม่ต้องใส่แมสนะฮะ ประธานาธิบดีไบเดนเขาก็ จะโชว์ความสามารถเขาอย่างนี้แต่ตัวผมเองผมก็ไม่ไว้วางใจนะครับผมก็ยังต้องใส่แมสอยู่ ครับนี่แหละครับ ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ ครับโอเคนะครับเดี๋ยวใกล้ๆสนามบินเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามบิน นครลอสแอนเจลิสแล้วครับ หรือว่า แอล เอ เอ็กซ์ นะครับ ครับนี่แหละครับก็ พอมีผู้โดยสารบ้าง แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ ลุงจ่าเองก็เตรียมตัวไป ก็ช่วงระหว่างที่เราอยู่ในสนามบินเราก็ใส่แมสนะฮะเพื่อเป็นการป้องกัน โควิดนะครับ ทุกคนก็จะใส่กัน ยิ่งอยู่บนเครื่องบินด้วยก็ยิ่งอันตรายเราก็ต้องใส่ เพื่อป้องกันตัวเราเองถึงเราจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะครับแต่เราก็ต้อง ป้องกันครับ นะฮะ ครับ นี่แหละครับ ช่วงที่ยังมีโควิดแล้วก็ยังมีผู้โดยสารอยู่นะฮะก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่สามทุ่มครึ่งเองนะครับ สามทุ่มครึ่งอ่าเวลาใน อ่า ลอสแอนเจลิสครับ อันนี้ก็คือสนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ นะฮะ เนี่ยครับ นี่แหละครับ ผมจะกลับไป phuket sandbox แล้วก็ ประสบการณ์อันนี้เราก็ทำด้วยตัวเราเองเลย ครับ โดยสายการบิน singapore airline นะฮะ ครับเที่ยวบิน เอส คิว ศูนย์สามเจ็ด ครับ ผมก็จะไปเที่ยวบินนี้นะฮะ ครับแล้วก็จะรายงานให้ท่านทราบเป็นระยะระยะ ทั้ง วันแรกวันที่สอง และเมื่อถึง phuket แล้วเราก็จะรายงานอีกที ขอบคุณมากนะครับ ครับ ท่านก็ดูเอาสิครับว่า เขาเปิดโลกกันขนาดไหนแล้วครับ คิดว่าผู้โดยสารก็คงจะมีมาเยอะแยะ ทุกคนก็ออกท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ ครับนี่แหละครับที่อเมริกา ประชากรเริ่มออกท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ ครับ ส่วนเมืองไทยเราล่ะจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารนะครับ นครลอสแอนเจลิส ก็ จะเห็นผู้คนก็พอมีประปรายฮะ ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยคงจะมีคนเยอะเลย ฮะ จะมีคนมารอขึ้นเครื่อง กันเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ดิวตี้ฟรี เมือง ลอสแอนเจลิส ครับ นี่แหละครับเมืองนางฟ้า แต่สำหรับตัวผมเองผมก็ลาก่อนเมืองนางฟ้า เพื่อจะไป phuket sandbox ครับ ก็ นี่เป็นสินค้าหนี ปลอดภาษีนะครับ ที่ปลอดภาษีฮะ มีทุกอย่างนะครับ
Los Angeles International Airport is proud to welcome and support our active duty military and their families. The Bob Hope U S Hub,
อันนี้คืออ่า ลอสแอนเจลิส
located at the historic Bean Building, is open during limited hours to provide a range of
airport ฮะ ลอสแอนเจลิส airport หรือย่อๆก็คือ แอล เอ เอ็กซ์ นะฮะ จะอยู่ในเมืองแคลิฟอร์เนียครับ
passenger services,
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายทำช่วงที่เวลาลงจากสนามบินเลยนะครับ เราก็จะไปแวะที่สิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์อีกทีนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ ครับ นี่ก็จะไป phuket sandbox ด้วยกันอย่างนั้นเลยนะครับ ฮะ
Now you know.
เขาก็
So sorry. This a
อ๋อ <laughs> thank you เออแอร์สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ฮะครับ นี่แหละครับ ไป phuket sandbox ด้วยกันทั้งนั้นเลย ครับ โอเคนะครับ ครับ นี่แหละครับ โครงการ phuket sandbox ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะ ครับ อันนี้ที่ผมถ่ายทำนี่ก็อยู่ในสนามบินของสิงคโปร์นะครับ ครับ คนที่เดินต่อแถวผมก็มาอีกเยอะเลยนะฮะ ต่อคิวกัน อันนี้แหละครับ คนที่ไป phuket sandbox นะครับ ครับ จะมีเยอะเลยครับ phuket sandbox ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เราจะไปท่องเที่ยวกัน ทุกคนจะผูกโบสีฟ้าเส้นเดียวกันแบบที่ผมใส่นี่นะครับ นี่แหละครับ phuket sandbox คนนิยมไปเที่ยวกัน ที่ผมถ่ายทำนี่ก็อยู่ในสนามบินสิงคโปร์สิงคโปร์โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็มาถ่ายทำโดยประสบการณ์จริงมาในการเดินทางกลับเมืองไทยครั้งนี้นะครับ ผมก็ไม่ไปในโครงการ phuket sandbox อันนี้แหละครับ ผมถ่ายทำในสนามบินสิงคโปร์นะฮะ ชางจี ในเมืองสิงคโปร์นะฮะ ครับ ต่อคิวกันมากมายเลยครับ ครับ ที่รายงานให้ทราบก็เพื่ออ่าเราจะได้แน่ใจว่า โอ้ ผู้คนไปกันคึกคัก ส่วนเรื่องไข้โควิด ทุกคนก็กลัวกันนะครับบางคนก็สวมหน้ากาก บางคนก็ไม่สวมหน้ากากครับ ระหว่างถ่ายทำนี่ผมก็ไม่ได้สวมหน้ากากเลยนะครับ แต่ก็คนก็ยังไปกันเยอะนะฮะครับเนี่ยแหละครับ phuket sandbox ครับถ้าถึงสนามบิน phuket แล้วผมก็จะรายงานให้ท่านทราบอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ครับชมบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ ครับและแล้วเราก็มาถึง ท่าอากาศยาน phuket เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้ก้าวสู่ท่าอากาศยาน phuket ในโครงการ phuket sandbox นะครับ คิดว่า <coughs> โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดี สำหรับประชาชนที่จะกลับมาเที่ยวเมืองไทยนะฮะ โดย การที่ถูกกักบริเวณเฉยๆฮะแต่ไม่ได้กักตัวในในโรงแรมมันหรือว่า เหมือนว่าล็อกอยู่ในแต่ในห้องของเราได้ออกเดินนอกบริเวณได้ ตามปกติเลย ครับคิดว่าดีนะครับ ครับเดี๋ยวถ้ายังไงอ่า ก็คงจะสิ้นสุด การเดินทางในครั้งนี้แล้วนะครับถ้ายังไงอ่าคลิปหน้าจะมี โครงการต่างๆซึ่งว่า เป็นการตรวจหรือว่า พิธีกรรม พิธีการ ต่างๆที่เราจะเข้าไปในตัวเมืองอย่างไรนะจะรายงานมาให้ทราบนะครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับ